ก็สวัสดีนะครับ วันนี้โอ้เรื่องวันนี้นะครับ เป็นนัก cast มือใหม่นะครับ ก็ผมชื่อแคชนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ผมจะมา cast เกม Minecraft นะครับ ก็นี้ผมจะมาลอง seed ของ ของ Minecraft นะครับผม ก็ลอง seed Minecraft นะครับผม ก็เราก็จะมาลองกันนะครับ
ต้องกินไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวปีมันเหลว มึงเอาพริกแกงอะไรก็กิน เก่าอ่ะ
นะครับเอาก็ลุยกันเลย อ่าเซิร์ฟนี้มีพีระมิดนะครับ
นี่เราขึ้น พวกนั้นกินจะได้ประมาณ
เราต้องลองเข้าไปดูว่ามันคือจังได
เก้า
จังไดนะครับ จังไดก็ว่าหูนะครับ อืม ก็อาจจะมีการถือนิดนึง
เก้าบาท
นะครับ อย่าเหยียบมันนะครับ ลองเหยียบสิครับ นั่นแหละครับ ที่คุณจะโดน มี ที เอ็น ที เก้าลูกอยู่ใต้พีระมิด มันเป็นเรื่อง Amazing Spider-Man ใช่ไหมเออ Amazing เฉยๆ ก็ตีสองสองใช่ไหม
มันมีกลิ่นเสียตั้งแต่ทำกับข้าวผัดพริกแกงแล้วแหละ
ก็ไม่มีอะไรนะ
กลิ่นเสียขึ้นมาจากที่ผัดเลยนะ กลิ่นเสียนะขึ้นมาเลยกูก็เอ๊ะหรือเราจมูกผิดไปวะ มันมีกลิ่นเสียขึ้นมาเลยมึงไม่ได้กลิ่นอ่ะ
มาเอาไว้ช่องฟรีซเลยนะ
เออไม่เกิดประโยชน์
เพื่อน ไม่เคยไม่เคย โดนพ่อด่าตายห่าเลย
บ้องมันถ่ายคลิปไปแล้ว
ก็ใช่ก็คือ
ได้แล้วมันแม่พิมพ์
โอ้ย ขี้เกียจพิมพ์ชื่อแล้ว
ผมขอโทษจริงๆที่ต้องพาคุณมาที่นี่ ผมเป็นห่วงคุณ
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ นี่นะ ตกลงไปก็เกือบตายนะครับ ถ้าเล่น Survival
เป็นห่วงใคร
ก็นะครับ
เพราะว่าคุณลง
ก็พี่แคทก็แคทเกมนะครับ ก็ความเกรียนของชื่อผมก็เป็นอย่างเงี้ยครับ
เจ็บสักขนาดนี้ยังจะ
ซีแหละ ไม่รู้ดิ ก็มาให้ดูวิว seed แต่ละ seed ในเวอร์ชัน สิบสามจุดศูนย์ นะครับ วงเล็บในเวอร์ชันโทรศัพท์ เอ้ย โทรศัพท์นะครับ ก็จะกระดกลิ้น กระดก กระ กระดกลิ้นให้ทุกคนได้ <laughs> สีอะไรเหรอ เงียบโอ้นะครับ ก็ผมจะไม่อธิบาย seed นะครับ ก็อธิบายได้มาสอง seed seed แรกก็ seed พีระมิดนะครับ seed เอ้ย seed หนึ่งหนึ่งสามตัวพีระมิด seed สามสามสามตัว seed jungle นะครับ
ถ้าไม่พูดถึงอดีต เราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม เพราะถ้าผมต้อง เสียคุณไปเพราะเรื่องนี้
นะครับผม
ผมคงต้องเสียใจตลอด
มีโอซิสไปมีโอซิสก็เฟเฟ่นะครับ
ผมคิดถึงคุณจริงๆนะครับคุณรัฐ
ก่อนนะครับก็ หกหกแล้วใช่ไหม ก็ไม่รู้สิ
ผมเตรียมไว้
ก็ผมเป็นคนดีนะผมก็เลยพูดครับนะครับ
เวลาเพื่อรัศมีอันงดงาม
โอ้ my god
เข้ามาในชีวิตของคุณ
นะครับเลขที่เจ็ดเป็นเลขที่ผมนะครับ
ไม่ว่าคุณจะให้โอกาสผม
อยู่ชั้นป .ห้า ทับหนึ่งนะครับก็ไม่มีอะไรมากผมชื่อแคชอยู่ชั้นป .ห้า ทับหนึ่ง
ภรรยา
เลขที่ช่วยนะครับ
มันจะมีวัน
ก็นะครับก็มาให้ดู seed แต่ละ seed แค่นั้นนะครับ ก็ความยาวอาจจะไม่เกินสัก เก้านาทีครับ ก็ไอโปรแกรมที่ผมกำลังอัดให้ดูอยู่นี่ก็อัดได้ประมาณสิบนาทีเองนะครับก็อาจจะมีคลิปสองคลิปสาม ก็ผมก็จะ cast หลายๆเกมนะครับเพื่อไม่ให้ซ้ำตา นะครับ seed แปดแปดแปดก็ผ่านมาแล้วนะครับผม เก้าเก้าเก้าคนที่เคยเล่นไหมครับจริงๆก็ควรรู้ว่ามัน seed หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับถ้าเราเกิดมาอย่างแรกนะครับ เราต้องขุดดินหรือขุดหินอะไรก็ได้ไปตัดไม้ก่อนนะครับ ไม่มีลาวา นั่นไงครับไปอุดลาวาก่อนเลยนะครับไปอุดลาวาก่อนเลยนะครับ ก็คุณต้องไปอุดลาวาก่อนนะครับผม
ข่าวโทรมาบอกได้เมื่อวานมาแล้วครับ
ไม่งั้นลาวามันทำให้หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ของคุณจะไหม้ ถ้าคุณปรับเป็น survival เดินเข้ามาในห้องนี้ แล้วจะมีกล่องในนั้นจะมีดาบเหล็กไม่ก็แอปเปิลเนี่ยนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ที่พอจำได้นะครับครั้งล่าสุดที่เปิด seed เก้าเก้าเก้านะครับ ก็ seed ต่อไปก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามตัวนะครับ นะครับเราก็ต้องมาลองกันเลย seed ไหนก็ไม่มีอะไรมาก ก็นะครับก็ขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ